ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม วันนี้ พบกับผมอีกแล้วนะครับผม กะหลั่วออนทัวร์นะครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาตัดไม้ไผ่นะครับผม ผมจะพาไปสร้างระเบียงริมคลองนะครับผม เดี๋ยวเนี่ยผมก็เดินเข้าป่าเจอไม้ไผ่เลย เนี่ย นี่ได้ไปแล้วครับหนึ่งท่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสร้างระเบียงริมคลองนะครับผม เอา กูต้องแหลมเองนะ มาตัวปักลง เฮ้ย คือหน้าที่ที่กูเปิดคลิปไปลงเลย นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ถึงริมคลองแล้วนะครับผม แต่ว่าจะทำขึ้นบนนี้ครับ แล้วก็เป็นระเบียงลงไปตรงกลางน้ำนะครับผม ซึ่งเราก็ทำที่นั่งขึ้นมา ก็ปิ้งย่างกันหน้านี้ครับผม นี่เราบุกป่านิดนึงครับผม บุกป่าหรอก เดี๋ยวผมจะไปขนไม้มาอีกนะ ไปขนไม้ ไม้ยังไม่พอครับผม โอเค โอเค โดนลังแล้ว ฮะ
ว่าเป็นวิ่งครับ
ไม่รู้
เขียนนี่ได้ไหม กลางช่องอะไร เดี๋ยวเพื่อเราอยู่ได้ตั้งตา นะมีมาปักหน้าเลย
นี่ครับไปปักไม้ก้อนครับผม อยู่ เยอะ
ไม่เอาที่มาตีเองนะ ตรงลู่
รอยเยอะไหมวะ
ที่ลู่เดี๋ยว
เฮ้ยดู
เอาตีเกียร์ก่อน
ดีเจอ
ก็ไปนู่น มันจะไปนะ นะครับนี่
เสียเลยนั่นเองอ่ะ
นะ ไม่ชอบ
ได้ปะ
มันไป นะครับ ยังปักไม่ลง ที่ คือไม่
วางไหม
แต่เดี๋ยวเราทำข้ามมาตรงนี้สักอัน
เออ
ปักตรงนี้โซ่เลย
เดี๋ยวกันเนี่ย
ฮะ ตรงหัวตรงนี้เลย
ได้เดี๋ยวกูได้
นี่นะกว้างเนี่ยใส่ได้ดิ กว้างเนี่ยใส่ได้เอานี้ได้ไหม ตรงนี้นะ
ได้
เยี่ยมเลยมั้ง เยี่ยมเลยไหม
นี่ครับก็ พอดีดินแข้งนะครับผมเลย เลี่ยมปลายไม้ให้เล่มพิษก่อนครับ เพราะนั้นปักไม่ลงครับผม ตรงนี้ก็เป็น ระเบียงออกมานะครับผมแล้วก็จะทำอาหารฝั่งบนแล้วก็มานั่งกินกันตรงนี้ครับผม แล้วก็จะมีหลังคาด้วยนะ
มีไฟด้วย
มีไฟด้วยครับผม นี่ปันนี้ตั้งยาวๆเลย
ฮะ
นี่ปันนี้ตั้งยาว
นั่น ความดีพักไม่ปัก เดี๋ยวปักโชกกันวะ นั่นเลยมันเอาอยู่ นี่ก็ได้
เอาที่อันนี้
เดี๋ยวไปแกลงไปเดี๋ยวผมดูไป
เออ
ต้นไม้ม่วงกันนะ
ลงมา
ติด ลงตา
ที่ใด โอ้โห
ลงไปเยอะเลยเนี่ย
ลงแล้วเท่าไหร่เห็นอยู่ นี่ก็
ละ
ดินแข็งครับผมเลยว่า ต้องต่อลงลึกๆดินแข็ง เอาเย็นไหม ลื่นวันนี้ อ่ะ ใช่ครับนี่ก็ปักเส้าเสร็จเลย แล้วก็ บาเส้าให้ถึงเข้าข้างเพื่อที่จะเอาไอ้ไม้ไผ่ แนบสายแนบฝ้าครับผมเพื่อจะให้มันแข็งแรง นะ เพื่อจะให้มันแข็งแรงครับผม นี่ นั่นไปนี่ แล้วก็ ฝั่งนี้มานี่นะครับผมเพื่อจะให้มันแข็งแรง
ขณะนี้เวลาก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ
ลื่นไป ขนาดนี้ก็ ใกล้มืดแล้วครับผม ถ้าวันนี้ไม่ใช่ก็เป็นพรุ่งนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันครับผม เราเครียดรอง อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้วครับผม
อ๋อ
เยอะขึ้น
ยังไงปุ๊บเรื่อยไปเรื่อย ลงหลังเลยก็ได้พี่
อ่ะได้เอาทางนี้ ลาม นี่ครับบาไว้ครับบาไว้ให้ยกไปล้ำได้โป้ได้เนี่ยมันรูดนะครับผม อันนี้ไหม
โค้งไหนก่อนนะ
ไหนวะ
ไหนอ่ะโอ้ยอ้วนเลยลองเลยหานั่นแหละ ครับ นี่นะครับวิธีการโค้งนะฮะ สาดมันนะ มันจะอยู่ไหม
ตัดด้วย เสีย
ฮะ
เสียตัดมา
ไม่ครับ
ลอง
รอว่างั้นเนี่ย
ไม่ได้ ไปเลย
ไม่ใช่ไปนั่นไป
มันลง อ่ะไปดึงอะไรได้ไป
โน่น
ติดมัน มันติดหัวมัน ถูก
เป็นมันกากบาท ไม่ทิ้งลงหลังกัน มันอะไรไปอันนี้
ปลาอยู่บนนั้น นี่ครับวันนี้ก็ มัดเชียร์ไปก่อนนะครับผม มัดไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวพอดีน้ำมาพาไปมั้ย <laughs> วัดระดับน้ำไปก่อน
อยากรูดว่าน มันรูดรัวเราไม่มีแรงใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยสองอันบีบไปนะ ตัดด้วย แต่เดี๋ยวเราต้องหาเจียใหญ่ๆหน่อยสักอันนะ
มัน
มาซ้ำสักที
มาซื้อ
ทีนี้ก็ทีนี้ มา พอไหมมัน พอไหมมัน
ผมว่ามันนับพันนะ
โอ้ก้อนมันดึงเดี๋ยวมาพูดถึงกัน
มานี่เดี๋ยวดูเลยเลย ไม่ได้ ไป ลง
มันจะได้ด้วยมันก็ติด ยาวไหม โอ้ยังมาพันมือ <laughs> วันนี้ที่นี่
ไม่อยากได้กับมือแล้วครับ
มืดแล้ว <laughs> ตอนนี้มืดแล้วนี่ก็เราก็เร่งภารกิจชุดนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะโพสเชือ ให้เป็นไอ้นี่ไว้ก่อนให้เป็น โผไว้ก่อน ครับผม ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพราะผมได้มาเลย <laughs> ถ้าไม่ติดตามเราทำพืชเลย
ผมไม่มีอะไรจะพูดเลยนะ
ผม ไม่ได้ทำพืชเลยไม่ติดตามผม
พี่แค่ตัด เสียงนั้นไปพูดเลย
ลาไปตรงนี้แล้วกันมันจะมีไอ้ค่อยกลับมา มันต้องลาดึงมาได้
อืมดีไปเลย
ผมเอาไปทางนั้นก็ได้
ไม่พลาด สรุปแล้วแปลงพักเป็นมันนะครับวันนี้แปลงพัก
นะ
แปลงพักเป็นมันนะครับ ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรา
เอาว่าไปต่อกันครับ เรื่อยๆไปคลิปเดี๋ยว โอ้ลื่นครับ ลื่นครับผมยื่นยามา เดี๋ยวทำให้ หลอขึ้นมาก็ได้นะลื่น เสร็จครับโคเสร็จแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่า มืดทำอะไรไม่เห็นแล้วครับผมก็ไม่ได้ฝากไว้ฝากอะไรมากัน แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อครับผมต่อข้างๆต่อข้างๆ ทำคานทำราวทำอะไร มาให้แบบ ขึ้นบนได้เลยครับผมตอนนี้เปียอะไรอยู่ข้างหลัง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับผม วันนี้ไปก่อนเลยครับผมมืด ไปครับ ตัวสาลี ต้นจ้ะ ได้ยัง มันหลีไปแล้วนะอ๋อมันหลีไปนู่น แล้วก็มา
ดูล่าเลย
เพื่อมันเลยตรงนี้
เดินเทือกไง
ข้างหลังนู้นก็ยังแต่ปูพื้นนะครับที่นี่ปูพื้นครับเอาเชื้อที่แข็งแรงมาโอ้ให้หนักกว่านี้อีกนิดนะครับกันมันรูดลงหลัง แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมคลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะ ตัดไม้ไฟตัดไม้ไฟแล้วก็ใส่ แล้วก็ทำคาน แล้วตัดไม้ไฟใส่ครับผม ไปวันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับไม่ไหวแล้วครับผมหมดแรง